หนูเลิกกับ แฟนหนูอะ
ทำไมอ่ะ
แฟนหนูเขามีแฟนใหม่แล้วค่ะ
อ๋อหนูก็เลยเสียใจเหรอ อืม
มีแฟนคนเดียวนะ หนูอยากลาออกจากห้องนี้แล้ว
เอาแล้วจะไปอยู่ไหนอ่ะ
จะไปอยู่ห้องรุ่นพี่หนู
แล้ว หนูต้องอยู่อนุบาลก่อนแล้วก็ค่อยจะไปอยู่ห้องอื่นได้ ไม่เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยว ห้องอนุบาลอ่ะ มันไม่สำเร็จแล้วอ่ะ
มาไม่เป็นไร คนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยวโตขึ้นไปหนูก็จะเจอคนอื่นอีก อาจจะหล่อกว่านี้ก็ได้อาจจะนิสัยดีกว่านี้ก็ได้ ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องร้องไห้หนูก็หน้าตาสวยเดี๋ยวหนูก็เจอคนอื่นเข้าใจไหมคะ
แต่รุ่นพี่ห้องนั้นน่ะเขาบอกว่าแฟนใหม่เขาสวยอ่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกหนูก็สวยเหมือนกันทุกคนมีดีในตัวเอง ไม่ต้องเสียใจนะคะ แล้วเป็นแฟนกันนานหรือยังอ่ะ
แต่ตั้งตอนนี้ คุณครูอย่าพูดแบบนี้ได้ไหมคะ
เออไม่พูดก็ได้